อ่าครับก็วางเบาๆนะครับ โอเคทำแบบนี้นะครับ อ่าเหยียบนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับเด็กๆจะเหยียบบริเวณขอบนะครับไม่เหยียบที่ตุ้มนะครับเหยียบที่ขอบ ต้นไม่จำเป็นก็เราจะไม่ไปโดนเขานะครับ อันนี้เป็นฟางเก่านะครับ ย่อยสลายไปบ้างแล้วครับเนี่ย อ่าปิดไว้เพื่อรักษาความชื้นเพียงเท่านี้ครับวิธีการใส่ปุ๋ยพอครบ พอครบ หนึ่งเดือนนะครับสมมุติว่าหนึ่งเดือนใส่ทีเราก็ใส่ตรงนี้ครับ โรยรอบๆเราไม่ใส่ชิดต้น คือเราดูเข่งภาชนะที่เราปลูกไว้เมื่อกี้แต่เราก็ไม่ใส่ห่างตรงนี้สักทีเดียวเพราะต้นทุเรียนก็กินไม่ได้เหมือนกันการให้น้ำนะครับ ถ้าท่านลดบัวนะครับสามบัวลดน้ำลดไปเลยตอนเช้าสี่บัวลดน้ำลดไปเลยครับหรือถ้าใช้สปริงเกอร์แนะนำให้หัวอยู่ซ้ายหัวอยู่ขวาห่างเมตรยี่สิบน้ำแรงๆนะครับฉีดพ่นให้ทะลุซ้ายขวาเลยตั้งหัวสปริงเกอร์ให้สูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนไม่เกินนี้นะครับ ก็จะเปิดอยู่วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับหลังจากที่เราได้ทำคลิป ปลูกในวงซีเมนต์ให้ดูแล้วนะครับว่าปลูกง่ายหรือปลูกยากแต่การดูแลนั้นง่ายแน่นอนนะครับทีนี้บางคนไม่ชอบวงซีเมนต์นะครับมีพื้นที่เยอะอยากจะปลูกแบบ โคกซาลาเปา อันนี้ก็ผมได้ใช้ดิน ที่ของเราจำหน่ายนะครับมาทำโคกซาลาเปาให้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ หลังร้านนะครับไม่ใช่พื้นที่ปลูกต้นไม้โดยตรงนะครับ ผมก็ได้ทำการปั้นโคกขึ้นมาแล้วนะครับโคกสามารถปลูกทุเรียนได้นะครับมีขนาดตั้งแต่สองเมตรห้าสิบสูงสามสิบเซนนะครับแต่ถ้าสูงแค่ยี่สิบเซนโคกก็เล็กลงได้ ขึ้นอยู่กับว่าทำโคกแล้วเนี่ยบริเวณพื้นล่าง มันเป็นดินดีไม่ดีหรือแฉะไม่แฉะประมาณนี้นะครับถ้าท่านทำโคกสูงสมมุติว่าสูงห้าสิบเซนแต่ทำโคกกว้างแค่เมตรห้าสิบแบบนี้จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าเวลาหน้าแล้งมันจะทำให้ดินแห้งเกิดความร้อนทุเรียนจะใบไหม้ได้ง่ายนะครับ การทำโคกเสร็จแล้วนะครับควรจะเหยียบให้แน่นนะครับถ้าดินฟูนะครับเหยียบให้แน่นเพราะดินที่ฟูมันจะอมน้ำนะครับพออมน้ำแล้วก็น้ำไม่ออกอมอยู่อย่างนั้นนะรากทุเรียนก็จะเน่านะครับ เหยียบให้แน่นทำให้ slope นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาปลูกทุเรียนเข่ง ครับทุเรียนเข่งไซส์นี้นะครับเสริมรากเป็นไซส์ สามพัน บาทนะครับแต่ว่าไซส์นี้มันเหลือแค่ต้นเดียวนะครับถ้าเป็นสองรากยังพอมีนะครับ สามพัน หรือรากเดียวยังพอมีนะครับแต่ถ้าเป็นสามรากมันจะเหลือไม่ค่อยสวยแล้วเพราะว่าเราขายไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ ปลูกมาแล้วนะครับอายุสองปีสามเดือนสองปีหนึ่งเดือนจะอยู่ประมาณนี้นะครับพอเราไล่ทำไปเรื่อยๆวิธีการปลูกนะครับทำโคกเสร็จแล้วเราจะไม่ปลูกลึกนะครับ ในพื้นที่ดินเหนียวดินทรายจัดนะครับเราจะไม่ปลูกลึกยกเว้นพื้นที่ที่เป็นดินลูกรังดินร่วนดินร่วนบนทรายสามารถปลูกสี่ในห้าส่วนได้แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเป็นดินทรายทรายขี้เป็ดเป็นดินที่ไม่ค่อยดีแนะนำให้ปลูกแค่ครึ่งเดียวหรือสองในสามเต็มที่ก็ไม่เกินสามในสี่ในความลึกของตุ้มดินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ชมนะครับ อย่างนี้เราก็ทำการเตรียมหลุมอยู่นะครับ ครับดินของผมที่ผสมจำหน่ายนะครับก็จะมีลูกรังบ้างนะครับบางชุดแล้วก็จะเป็นดินแดงนะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุนะครับมีโพแทสเซียมฮิวเมตแล้วก็ ยิปซัมนะครับแต่จะมีมากมีน้อยก็จะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินแต่ละชุดนะครับแกบการผสมถ้าท่านอยากผสมเองท่านอย่าใส่เยอะนะเพราะว่าแกบเนี่ยใหม่ๆใส่เยอะมันร้อนครับแต่มันก็ดีกว่าแกบเก่าที่เราเคยใช้นะครับเพราะแกบเก่าเนี่ยถ้ายัง ย่อยสลายไม่ดีก็ยังย่อยต่อเราใส่เยอะไม่ได้นะครับ เวลาโรยนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันจะเข้าตานะครับต้องมีผ้าปิดจมูกใส่แว่นตาอะไรพวกนี้อ่ะพอแล้วครับนี่นะครับ ถามว่าเราใส่เพื่ออะไรเราใส่ป้องกันเชื้อราเพราะเวลาเราเอาราก เอาทุเรียนออกจากเข่งเราตัดสแลนตัดอะไรเนี่ยรากย่อมขาดบางทีตัดรากขดนะครับเชื้อรามันต้องเข้าแผลนะครับแน่นอนอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ทำการป้องกันไว้นะครับในระดับหนึ่งตัวที่โรยนี่ก็คือยาตัวนี้จะชื่อว่าสารเมทาแล็กซิลนะครับชื่อสามัญหรือท่านไม่ใช้เมทาท่านกลัวเคมีท่านก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับโรยไปลักษณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวเราลดน้ำไปมันก็จะละลายมันก็จะเกิดการเจริญเติบโตของเชื้อนะครับวิธีการเอา ต้นออกจากเข่ง เอาสแลนออกจากต้นทำยังไงท่านดูนะครับ บางท่านทำให้ต้องดู ให้เข้าใจทำเบาๆอ่าอย่าให้ต้นโยก เยอะอ่าโอเคแบบนี้นะครับเนี่ยรากขดผมเห็นแล้วรากขดก็คือเกิดจากการที่ต้นไม้เจริญเติบโตทางกิ่งก้านทางลำต้นรากก็จะต้อง แตกออกทางลึกนะครับแต่เนื่องด้วยว่าติดเข่งที่เราใส่หรือติดภาชนะนั่นเองเราก็จะต้องตัดรากของเขาตรงที่เขาขดงอ นี่นะครับรากขดมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับมันขดคือมันทะลุสแลนออกไปครับนี่เส้นนี้ มันอยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับมันอยู่นี่ครับ นี่ครับมันขดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงไหนที่ที่มันเป็นรากเล็กๆท่านไม่ต้องไปรื้อมันนะครับอ่ะนี่เอามือลองช่วยกันครับนี่เราก็ค่อยๆอุ้มวันนี้ฝนตกนะครับตุ้มมันจะเปียกหน่อยนะครับ ขึ้นไหม อ่ะ อ่ะเขาพามาเหยียบไว้ ไม่เป็นไร อ่ะไปเลย อ่ะครับก็วางเบาๆนะครับ โอเคทำแบบนี้นะครับ พอเราลงเสร็จนะครับตุ้มมันจะสังเกตดูนะครับตุ้มจะสูงกว่าดินเดิมอยู่ประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซนนะครับแล้วเราก็จะกลบมันเลยครับเราต้องให้ดินบริเวณตรงนี้นะครับสูงกว่าตรงนี้นะครับแต่สูงได้เราต้องต้องไม่กลบบนนี้นะเราจะกลบได้แค่นี้ครับเพราะฉะนั้นเราจะถากเอาดินตรงนี้ใส่เข้าไป เวลาวันที่จะปลูกนะครับเราแนะนำนะครับ สมมุติว่าเรารดน้ำตอนเช้าวันนี้นะครับให้เราไปปลูกเช้าหรือสายวันพรุ่งนี้นะครับ มันจะได้ตุ้มจะได้แน่นนะครับจะได้ไม่นิ่มแบบต้นนี้นะครับ อันนี้คือฝนมันตกเมื่อตอน ห้าโมงเช้า มาถึงตอนบ่ายนะครับแล้วเราก็มาปลูกตอนเย็น ครับ อ่ากบให้แต่งให้สวยเลย อ่าเหยียบนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับเด็กๆจะเหยียบบริเวณขอบนะครับไม่เหยียบที่ตุ้มนะครับเหยียบที่ขอบ ต้นไม่จำเป็นก็เราจะไม่ไปโดนเขานะครับอ่าอ่ะทีนี้แต่งโคก โคกมีความจำเป็นที่จะต้องแต่งนะครับเพราะว่าน้ำจะได้สลบ ทิ้งออกมาด้านนอกนะครับเพราะว่าทุเรียนต้องการความชื้นแต่ไม่ต้องการความแฉะ การที่จะเพิ่มความชื้นก็คือการเปิดน้ำให้บ่อยหรือให้มาก พอเปิดมากขึ้นใบก็จะสดใสถ้ารากไม่แฉะนะครับใบก็จะไม่ไหม้ เพราะฉะนั้นการเปิดน้ำให้มันเยอะเนี่ยแล้วไม่ให้มันแฉะมันก็จะต้องทำวิธีนี้ครับถ้าท่านไม่ทำวิธีนี้มันก็ จะเป็น ไปได้ยากนะครับ อ่ะข้างบนรากที่ลอยนะครับท่านใส่ดินแบบนี้ได้เลยนะครับดินที่เราผสมไว้เนี่ยแต่ไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ไม่ต้องไปกดแน่นนะครับเฉพาะด้านบน อ่ะให้ใส่ไว้ ครับแล้วก็จะปิดอยู่แค่บางๆครับแค่นี้ทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งเนี่ยครับ นี่ปิดไว้อย่างนี้ อ่ะเราก็จะได้รูปทรง ครับเราก็ไม่ได้สโลปเยอะจนเกินไปนะแต่งออกนูนๆ ครับ บางคนตรงนี้คิดว่ามันไม่สำคัญนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ร้อนจัดหรือพื้นที่ที่น้ำมากเกินไป อันนี้เป็นการปลูกเสร็จแล้วนะครับผมก็แนะนำให้ ท่านที่มือใหม่ทุกท่านเลยให้เอาฟางมาปิดนะครับเราก็จะปิดฟางให้ทั่วนะครับแต่เราจะไม่ปิดชิดโคนให้เว้นไว้ข้างละประมาณ ตั้งแต่ห้าเซนขึ้นไปครับห้าถึงสิบเซนไม่เกินนี้นะครับสามารถปิดฟางได้แล้วก็ปิดให้กว้างออกมาเลยข้างละเมตรเมตรสามสิบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเชื้อรานะครับถ้าหน้าร้อนปิดหนาพอประมาณนะครับแต่ถ้าหน้าฝนปิดบางๆนะครับ เพราะว่าบางช่วงของฤดูฝนเนี่ยเราต้องดูอย่างนี้ถ้าฝนตกเดือนหนึ่งแค่สองสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยสามารถปิดได้แต่ถ้าเดือนหนึ่งตก ยี่สิบห้าวันอย่างนี้ไม่ต้องปิดนะครับปล่อยเลยครับเพราะว่ามันจะชื้นเกินไป
ช่วงนี้ต้องทำสแลนบังแดดไหมคะพี่นัท
ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับเดือนหนึ่งตกห้าหกครั้งไปแล้วนี่ไม่ต้องทำแต่ถ้าเดือนนึงอยู่ในเกณฑ์สี่สามสี่ครั้งอะถ้ามือใหม่แนะนำให้ทำจะดีกว่า ครับแล้วปิดบางๆนะสังเกตดูอ่าเนี่ยอันนี้เป็นฟางเก่านะครับ ย่อยสลายไปบ้างแล้วครับเนี่ย อ่าปิดไว้เพื่อรักษาความชื้นเพียงเท่านี้ครับ ถ้าท่านใดกลัวนะครับ ว่าปิดแล้วมันจะเป็นเชื้อราเป็น โรค ท่านใช้ไตรโคเดอร์มาเลยนะครับผสมน้ำหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบถึงยี่สิบลิตรนะครับราดให้ทั่วฟางทั่วโคกนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ราดได้ทุกสิบวันเลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับมีแต่จะงามขึ้นนะครับ
พี่นัทคะบางบางท่านบอกว่า พอใส่ฟางไปแล้วมีปลวกขึ้นมาอย่างนี้แก้ยังไงคะ
ไซเปอร์สามสิบห้านะครับหรือฟิโปนิลนะครับผสมน้ำยี่สิบซีซีนะครับต่อสิบห้าลิตรนะครับราดให้ทั่วเลยครับ ตายหมดไม่มีเกิดครับ
ค่ะ
ครับผมวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับสมมติเราปลูกไปแล้วเสร็จแล้วครบยี่สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับไม้ของผมจะปลูกจะไม่มีการมารอสามเดือนใส่ปุ๋ยนะครับ หิวขาดสารอาหารพอดีครับ วิธีการใส่ปุ๋ยแบบนี้กับแบบที่ ในวงก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะใส่อยู่ประมาณพอๆกันสำหรับต้นรุ่นนี้นะแต่บางคนบอกซื้อต้นละร้อยไปคุณต้องใส่ประมาณหนึ่งในสิบของอันนี้ครับน้อยมาก ครับประมาณช้อนกาแฟหรือช้อนสองช้อนกาแฟนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยพอครบ พอครบ หนึ่งเดือนนะครับสมมติว่าหนึ่งเดือนใส่ทีเราก็ใส่ตรงนี้ครับ โรยรอบๆเราไม่ใส่ชิดต้น คือเราดูเข่งภาชนะที่เราปลูกไว้เมื่อกี้แต่เราก็ไม่ใส่ห่างตรงนี้ทีเดียวเพราะต้นทุเรียนก็กินไม่ได้เหมือนกันเราใส่ไว้ตรงนี้ครับกระจายกระจายให้ทั่วพอมันกระจายทั่วเรารดน้ำเนี่ยความเค็มมันไม่อยู่จุดใดจุดหนึ่งมันกระจายไปทั่วมันก็ไม่เกิดผลเสียกับต้นทุเรียนนะครับใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วให้เรารดน้ำตามทันทีหรือรดภายในวันนั้น แล้วก็อีกอันนึง ก่อนการใส่ปุ๋ยนะต้นไม้จะต้องไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ส่วนเรื่องยาก็เหมือนเดิมนะครับก็ฉีดตามเดิมนะครับยาก็มี ยาป้องกันเพลี้ยไฟ หนอนแมลงปีกแข็งไรแดง หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วก็เชื้อราไม่มีอะไรส่วนท่านจะเสริมปุ๋ยทางใบ เสริมฮอร์โมนต่างๆก็เอาตามถนัดที่ท่านมีกำลังทุนทรัพย์เลยครับ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ทุเรียนของท่านสมบูรณ์ใบเขียวดีนะครับหลังจากทุเรียนแตกใบอ่อนใบเพนะครับให้ท่านหว่านยิบซ้ำนะครับ ใส่ทุกรอบของการแตกใบนะครับยิ่งสมบูรณ์ทำให้ใบ แข็งแรงนะครับแมลงก็กินได้น้อยเกิดความเขียวพืชก็สังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็โตเร็วครับลดอาการเกิดอาการใบเหลืองนะครับเกิดอาการขาดจุลธาตุนะครับก็สามารถช่วยได้นะครับผม
ดินเป็นกรดแก้ยังไงนะคะพี่นัท
ดินเป็นกรดก็มีวิธีแก้นะครับก็มีปูนขาวมีโดโลไมต์ มียิปซัมแต่ถ้าดินรู้ว่าดินเป็นกรดเยอะนะครับควรจะมีการปรับปรุงตั้งแต่ก่อนการปลูกทุเรียนนะครับเพราะถ้าท่านปลูกไปแล้วท่านมาปรับปรุงอยู่นะครับท่านก็ จะเสียฟรีครับส่วนมากก็จะไม่ค่อยสำเร็จทุเรียนมันก็จะโทรมจะตายก่อนนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับ ถ้าท่านลดบัวนะครับสามบัวลดน้ำลดไปเลยตอนเช้าสี่บัวลดน้ำลดไปเลยครับหรือถ้าใช้สปริงเกอร์แนะนำให้หัวอยู่ซ้ายหัวอยู่ขวาห่างเมตรยี่สิบน้ำแรงๆนะครับฉีดพ่นให้ทะลุซ้ายขวาเลยตั้งหัวสปริงเกอร์ให้สูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนไม่เกินนี้นะครับ ก็จะเปิดอยู่วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับถ้าวันไหนแฉะเราก็ถอยเวลาลงนะครับอาจจะเหลือสิบนาทีถ้าวันไหนแห้งก็อาจจะมากขึ้นในระยะแรกต้องทำแบบนี้แต่นานๆไปนะครับสามารถทำคงที่ได้นะครับเพราะทุเรียนติดแล้ว อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรนะครับถ้าท่านใดมีลมโยกหรือลมแรงนะครับก็ให้ปักหลักค้ำไว้นะครับผูก แล้วก็หาอะไรกั้นด้วยระหว่างต้นกับไม้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยแผลนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือบางท่านมีลมแรงนะครับก็แนะนำนะครับปักหลักสี่หลักแล้วก็สแลนบางๆนะครับอ้อมรอบในบางพื้นที่อย่างเช่นที่วังน้ำเขียวนะผมเห็นลูกค้าบางคนใบนี่แตกเป็นฟันเลื่อยหมดเลยลง มาทั้งวันฉิวๆตลอดเลยครับมันทำให้ใบแตกต้นก็ไม่โตครับแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างมีวิธีแก้ไขครับก็ลองเอาไปศึกษาทำดูนะครับ ฟางไม่ต้องคุมแค่นี้นะครับท่านสามารถคุมให้กว้างได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่คุมให้บางๆไว้อย่าคุมหนา เพื่ออะไรเพื่อท่านใส่ไตรโคเดอร์มา เชื้อจะได้มีชีวิตอยู่จะได้ไม่ตายนะถ้าร้อนจัดท่านใส่ไปเท่าไหร่ก็พักเดียวเดี๋ยวก็ตายหมดก็ไม่เกิดการขยายเชื้อนะครับ หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละก็ให้เพื่อนๆแนะนำ แนะนำให้เพื่อนๆนะเอาไปลอง ปลูกดูแบบนี้ ผมก็ว่ามันง่ายสุดละ มีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาถามได้หรือไลน์ผมมาถามได้นะครับทุกเบอร์ของผมที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด พันนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกนะครับเอาสองเบอร์นี้ก็ได้จะสะดวกในการตอบไลน์นะครับ ก็ถ่ายภาพส่งมาพร้อมกับคำถามถ้ามีคำถามไม่มีภาพผมก็ตอบไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นยาเป็นปุ๋ยหรือบางท่านจะถามยาฆ่าหญ้าฉีดได้ไหมนะครับยาฆ่าหญ้าผมก็ใช้นะครับไม่ใช่ไม่ใช้ปีหนึ่งผมก็ใช้อยู่ประมาณ สามสี่ รอบเลยเพราะว่าตัดไม่ทันนะครับมันขึ้นไวมาก ผมก็จะฉีดโดยการที่ฉีดอ่ะผมจะเว้นตรงโคนไว้ประมาณข้างละสามสิบเซนนะครับแต่บนโคกผมฉีดแต่ว่าผมจะเลือกใช้ยาอย่าง ใช้เป็นกลูโฟซิเนตผมก็ใช้เป็นน้ำสีฟ้าเป็น เขาเรียกว่าน้ำฟ้าไม่ใช่น้ำข้นไม่ใช่น้ำดำนะครับมันก็จะไม่ค่อยขึ้นยอดแต่บางตัวมันจะขึ้นยอดนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นพอมาพอประมาณเราอย่าไปฉีดพ่นจนมันไหลลงดินนะครับเอาแค่พอตายให้หญ้าที่หนาๆทึบๆเนี่ยมันรากเน่ามันจะได้เกิด การโปร่งเกิดการพุนของดินมันก็เกิดประโยชน์กับต้นทุเรียนลองสังเกตดูนะหลังจากพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ย บางทีต้นทุเรียนจะรู้สึกงามขึ้นกว่าตอนที่หญ้ารกๆก็จะเป็นช่วงแรกช่วงหนึ่งนะครับหรือถ้าท่านใดไม่ชอบเคมีท่านก็สามารถตัดแล้วก็หญ้าเนี่ยปกไว้รอบๆอย่าไปปกแต่โคนอย่างเดียวคือปกให้ทั่วๆแบ่งให้ทั่วๆไม่จำเป็นต้องไปกองไว้จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ครับท่านใดยังไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่สวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้ตามที่แจ้งไปนะครับหรืออยากได้คำแนะนำอยากได้พันธุ์อยากได้ดินได้ปุ๋ยได้ยานะครับเราก็มีปุ๋ยยาจากร้านอำนวยการเกษตรนะครับ ที่ มีบริการท่านทุกอย่างนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ จบไหม
ก็จะแจ้งคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าอยากทราบราคาต้นไม้พันไม้ โทรหาพี่นัทโดยตรงนะคะ เพราะว่าพีทเองไม่สามารถบอกราคาให้ทุกท่านได้ทุกต้น
ครับครับผม
จะมีบางบางคลิปบาง อี พี ที่เรารีวิวขายก็คืออันนั้นเราจะบอกราคาทุกต้นเนาะแต่บางคลิปที่เราปลูกบางทีเราไม่ได้บอกราคา
ครับ
ท่านไหนอยากทราบก็โทรหาพี่นัทโดยตรงได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผม ครับ คลิป คลิปไหนก็ถ้าท่านทักมาถามผมว่าคลิปที่ทำคลิปอย่างเดียวบางทีผมตอบไม่ถูก ถ้าท่านจำอะไรได้จำกระสอบปุ๋ยจำอะไรได้ท่านแคปหรือท่านโทรมาสอบถามได้นะ เพราะว่าคลิปเราทำไว้นี่ค่อนข้างออกไปเยอะ แล้วก็ไม้บางรุ่นเราอาจจะขายไปแล้ว อาจจะไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางรุ่นอาจจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่พร้อมที่จะจำหน่ายก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกันดูนะครับผม
พี่นัทคะอย่างสามรากตอนนี้ก็คือไม่มีไม่ค่อยเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ สามรากถ้าเป็นไม้เข่งมีนะไม้ถุงหมดครับ
อ๋อไม้ถุงหมดแล้วเหลือแต่
ครับเป็นไม้เข่งไม้เล็กไม้ราคาพันสองพันห้ายังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนต้นใหญ่นี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ในไซส์ใหญ่ๆก็จะหมดแล้วเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันต้องใช้เวลาสองปีขึ้นไปนะถึงจะได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะ
เวลาถ้าเราปลูกในวง
คือถ้าหมดล็อตของปีนี้ก็ต้องรอปีหน้าเลยนะคะ
ใช่ใช่หมดปีนี้ก็ น่าจะโตอีกทีก็คือประมาณเดือนเมษา
ค่ะ
ของปีหน้านะครับ เมษาพฤษภาถึงจะมีไม้รุ่นนี้มาจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะครับผม
ก็สามารถสั่งไว้ได้นะคะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ มีปัญหาก็แอดไลน์มาอย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ที่ติดตามและก็ผู้ที่มาอุดหนุนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้